ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง The Review Garage ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกแบบละเอียดทุกมุม วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมแห่งอนาคตที่หลายคนรอคอย กับ Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก รถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุค สมรรถนะสุดแรงเทคโนโลยีล้ำหน้าและความทนทานเหนือระดับรถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะไฟฟ้า แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงวงการยานยนต์แห่งอนาคตอย่างแท้จริง Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างตัวถังแบบ Exoskeleton ผลิตจากเหล็กกล้าไร้สนิมที่มีความแข็งแรงสูงสุด ทนต่อแรงกระแทกและการบิดตัวได้ดีเยี่ยม รูปทรงภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายเหลี่ยมคมเฉียบแบบล้ำอนาคต ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Cybertruck รุ่นใหม่นี้อีกทั้งเทสลายังปรับปรุงโครงสร้างให้มีความปลอดภัยมากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ช่วยให้รถประหยัดพลังงานและขับขี่ได้ราบรื่นยิ่งกว่าเดิม ใต้พื้นตัวรถเทสลาจัดเต็มขุมพลังไฟฟ้าให้เลือกถึง สาม แบบ ได้แก่มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และรุ่นท็อปไตรมอเตอร์ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สาม มอเตอร์ที่ให้พละกำลังมหาศาล อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาไม่ถึง สองจุดเก้า วินาทีเร็วกว่าแม้แต่รถสปอร์ตระดับโลก วิ่งได้ไกลสุดถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ของเทสลาที่มีประสิทธิภาพสูง และระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยคืนพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่ชะลอรถ ระบบการสะเทือนแบบถุงลม Air Suspension ถูกอัปเกรดใหม่ให้ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดได้อย่างยอดเยี่ยมไซเบอร์ทรัค สองพันยี่สิบหก ยังสามารถลากจูงได้ถึง หมื่นสี่พัน ปอนด์และบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง สามพันห้าร้อย ปอนด์เรียกได้ว่าเป็นกระบะไฟฟ้าที่ทั้งแรง ทนและใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสาร Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก ออกแบบด้วยแนวคิด Minimal Luxury เรียบหรูแต่ล้ำยุคพื้นที่กว้างขวางนั่งได้ถึง หก ที่นั่งมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบแปด นิ้วติดตั้งระบบซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดของ Tesla ที่รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ และเชื่อมต่อทุกฟังก์ชันเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ พวงมาลัยทรงโยเกะและหน้าจอดิจิทัลปรับได้ตามความชอบ ช่วยให้ประสบการณ์ขับขี่เต็มไปด้วยความล้ำสมัยและสะดวกสบาย วัสดุภายในใช้หนังวีแกนและวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง สะท้อนแนวคิดรักสิ่งแวดล้อมของเทสลาอย่างแท้จริงระบบ Infotainment อัจฉริยะมาพร้อมผู้ช่วยเสียง เอ ไอ ที่สั่งงานได้ง่ายมีระบบนำทางแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ครบรวมถึงระบบ Autopilot รุ่นใหม่ที่รองรับ Full Self Driving เต็มรูปแบบมาพร้อมกล้องเซ็นเซอร์และเรดาร์รอบคันทำให้การขับขี่อัตโนมัติแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยเทสลาไม่เคยหยุดพัฒนาไซเบอร์ทรัค สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบป้องกันการชนรอบคันโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งลดความเสียหายเมื่อเกิดการชนได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมตำแหน่งแบตเตอรี่ที่อยู่ต่ำช่วยลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ในส่วนขององค์การใช้งานจริง Cybertruck สองพันยี่สิบหก ยังตอบโจทย์ได้ครบครันด้วยกระบะท้ายขนาดใหญ่ที่เทสลาเรียกว่า Vault ปิดได้มิดชิดกันน้ำแอร์และกันฝุ่นมีปลั๊กไฟในตัวทั้ง หนึ่งร้อยสิบ วี และ สองร้อยยี่สิบ วี เหมาะสำหรับพกพาเครื่องมือทำงานหรืออุปกรณ์แคมปิ้ง นอกจากนี้ฝาปิดกระบะยังเป็นแบบไฟฟ้าที่รองรับน้ำหนักได้มาก และสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จไฟเพิ่มเมื่ออยู่นอกพื้นที่ได้อีกด้วย ส่วนด้านหน้าก็มีช่องเก็บของเพิ่มเติมแบบ frunk ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างลงตัว ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟเส้นยาวรอบคันช่วยเพิ่มความสว่างและสไตล์ที่โดดเด่น ตัวถังมีให้เลือกหลายสีและพื้นผิว สามารถปรับแต่งตามความชอบของผู้ใช้ ล้อดีไซน์ใหม่ให้สมดุลระหว่างความสวยงามและสมรรถนะสูงสุด รองรับทุกสภาพถนน ในด้านการชาร์จ Cybertruck สองพันยี่สิบหก รองรับเทคโนโลยี Supercharger วี สี่ รุ่นใหม่ของ Tesla ชาร์จได้เร็วขึ้นกว่าเดิมมาก โดยสามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาที และด้วยเครือข่ายสถานี Supercharger ที่ครอบคลุมทั่วโลกทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจ โดยสรุป Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก คือสุดยอดนวัตกรรมรถกระบะไฟฟ้าที่ผสานพลัง สมรรถนะและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งดีไซน์ที่ล้ำอนาคตระบบขับเคลื่อนสุดแรง และความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสายลุยหรือสายเทคโนโลยี รถคันนี้คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมรีวิว Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก แบบเต็มรูปแบบจากช่อง TheReviewGarage หากคุณชื่นชอบรีวิวรถใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและข่าวสารในวงการยานยนต์อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่อง TheReviewGarage เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการรีวิวแบบจัดเต็มเช่นเคยจาก TheReviewGarage ช่องที่ให้รถทุกคันมีพื้นที่เฉิดฉายในแบบของมันเอง